แต่วันนี้ทำชาเย็น ชาไทย ชาใจ เออ นั่นแหละ ชาใจฉันก็ทำ
สงครามขึ้นอยู่กับไอเทมที่ออกไปสนามรบ
นี่เป็นชาใต้กับ
ระเบิดมืออาจจะได้ผลกว่าทหารสิบนายอีกนะ
ชาตามือผสมกัน ชากันตังกับชาตามือนะ ผสมกันแล้วก็ชง
เพิ่งนึกได้ว่ามีฝึกสิบห้ารอบด้วยนะเนี่ย
แล้วก็ใส่แค่ นมข้นหวาน อร่อย
ฟังดูน่าเชื่อถือยิ่งนักระเบิดมือใช่ไหม
นานๆกินทีก็โอเคนะ
ถ้าเอาดินปืนใส่ถุงแบบนี้แล้วก็โยนโอ้ มันจะระเบิดแบบนี้
เรามีแล้วไม่ได้ มันคือสายฟ้าบิน